สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้มนมารีวิวเสื้อนะคะ ที่เป็นสินค้าเข้าใหม่ แล้วก็เอ่ออยากจะให้ชมนะคะ เพราะว่างานเป็นงาน สวยคิดว่าแม่ๆน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าใยบวบเนาะนี่งานใยบวบน่ารักน่ารักนะคะคุณแม่ งานใยบวบมีความแบบฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งแล้วดูแขน นี่เลยแขนสวยมากนะคะ ตัวที่หนึ่ง งานใยบวบนะ งานใยบวบสวยๆนี่สีฟ้าสวยมากเลยค่ะเอ่อเป็นฟ้าที่มีความเป็นแบบเทาๆนิดๆนะคะ ซึ่งมีความแบบสง่าแล้วก็คลาสซี่นะคะ สวยมาก ตัวนี้จะเป็นลายเถาองุ่นนะคะ มีใบองุ่นลูกองุ่น ลายแรกอ่ะเป็นกุหลาบนะคะ เป็นเอ่อใยบวบกุหลาบ แล้วก็รุ่นเนี้ย คลาสสิกมาก บอกเลยจริงๆ ใครได้ไปนี่มนบอกเลยนะว่า โชคดีมาก เพราะว่างานใยบวบอ่ะ มัน ใส่ออกมาแล้วมันก็เสริมราศีเราอะนะคะ นี่สีขาว สีขาวก็จะเป็นลายกล้วยไม้หรือลายดอกไม้ป่านะคะ เรียบๆหรูๆ คลาสสิกเลยทีเดียว จะมีความเป็นปักเลื่อมนะคะ นิดๆนะคะ วิงวิงสวยแล้วก็คลาสซี่นะคะ แล้ว ตัวแขนเนี่ยค่ะ ตัวแขนเนี่ยแต่งเป็นไหมแก้วเนาะ แต่งเป็นไหมแก้ว ไหมแท้นะคะ ไหมแก้วไหมแท้เลยสวย ล็อตต่อไปจะเป็นงานไหมแก้ว ส่วนใหญ่จะเป็นไหมแก้วเนาะ นี่ไหมแก้วนะคะ สีโอรส ไหมแก้วตัวนี้สวย นะคะ สีโอรสนะ นี่ตัวนี้ผ้าไหมแก้วอีกตัวหนึ่ง ไหมแก้วปัจจุบันหายากมาก ซึ่งมีคนถามมนเข้ามาเยอะว่ามีไหมแก้วเข้ามาบ้างไหม เนี่ยไหมแก้ว ไหมแก้วคือแล้วเป็นไหมแท้นะคะ เป็นไหมน้อยเส้นเล็กที่สุดเลย ไหมน้อยเก็บได้เก็บนะคะ แม่แม่เป็นงานแบรนด์หมดเลยนะคะ ยี่ห้ออะไรนะคะเฮียดูให้หน่อย อ่านว่าอะไร
ดาหวัน ไหมไทย
เออนะคะ ดาหวัน ยี่ห้อดาหวันผ้าไหมไทยนะคะ แม่แม่ อ้านี่จะขายดีเห็นไหม จะขายดีราคาตก เนี่ยค่ะ ไหมแก้วหมดเลยทั้งเซตเลยค่ะเนี่ย มาลูกค้าแจ้งว่าใส่ออกงานแค่ครั้งสองครั้งเอง นะคะ สภาพ ผ้ายังสวยมากๆ แล้วนี่รุ่นนี้ โอ้โห มัดหมี่อ่ะเดี๋ยวเอาผ้าไหมก่อน รุ่นนี้ นี่เห็นไหม สวย งามมาก ละเอียดแล้วเป็นงานปักดอกลูกไม้แบบชูช่อนะคะ เป็นชูช่อขึ้นมาสวยมากๆเลย สีนี้เป็นเขียวปีกแมลงทับนะคะ เป็นเขียวที่งาม แล้วก็เนี่ยค่ะ ดูลูกมงลูกไม้เขาแบบ คลาสสิกมากนะคะ อกตัวนี้น่าจะได้ประมาณ สี่ น่าจะสี่สิบสองนะคะ ตัวนี้นะ ประมาณสี่สิบสอง สวยมาก จริง ถ้าหนูบอกสวยคือสวยนะลูกค้า นี่ งามไหม สวย งามงาม ลายดอกลายอะไรแบบอันนี้ดอกฉลุแบบ โคตรสวยอะนะ อ่ะโอเค มันมีอีกกล่องหนึ่งมาด้วยกล่องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้มีเปิดเลย เปิด